สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาทำบุญ นะครับ เป็นการปล่อยชีวิตหนึ่งชีวิตนะครับ ให้เขาไปสู่ธรรมชาตินะครับ วันนี้จะมาปล่อยปลานะครับนี่เห็นไหม ปลาฉลาดครับ ปลาฉลาดหนึ่งตัวนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลจงแผ่ไปให้ไพศาลขอให้ข้าพเจ้าเกิดชาติหน้าชั้นใดหรือในลำดับต่อไปก็ขอให้มีมันสมองที่เฉลียวฉลาดนะครับ เหมือนกับวันนี้ได้ ให้ชีวิตปลาฉลาดกลับคืนสู่ธรรมชาติโดยที่ไม่มีการทำร้ายเขานะครับนี่ ฉลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยนะครับ นี่น้องก็อยากจะคืนสู่ธรรมชาติแล้ว นะครับนี่ เดี๋ยวจะพาน้องไปเลย ลงสู่ธรรมชาตินะครับ ปลาฉลาด นี่เลยนะครับปล่อยลงทุ่งนาตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันจะ มันจะไอ้นี่ ตรงนี้มันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็มันจะมันจะต้องปีนตะป่ายตรงตรงนี้ลึกหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะลึกหน่อย เดี๋ยวให้น้องไปสู่ธรรมชาติ เอานะ ขอให้ บุญกุศลครั้งนี้จงกลับมาหาข้าพเจ้าให้รุ่งเรือง นะครับ พอจะทุกข์ก็ให้อย่าให้ทุกข์นะครับขอให้แก้วแหวนเงินทอง จง นะครับ หาได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับให้น้องลงสู่ธรรมชาติ ไปแล้วไปเลย ไปยัง อ่ะไปแล้วครับ ตรงไปแล้ว น้ำก็จะอุดมสมบูรณ์นิดนึงนะครับ อาหารก็จะเยอะหน่อยนะครับ น้ำเยอะเลยนะครับตรงนี้ฝนฝนมาเรื่อยๆก็น้ำก็เยอะเลยนะครับ เป็นห่วงต้น ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยต้นนี้งามมากครับแต่ว่าก็ไม่รอดตายพลายไปเลยนะครับ มาชม ป่ากล้วยป่าอ้อยหลังบ้านอีกตามเคย โอ้ยรกอึดเลย นะครับ ก็ มาชมชมไปกันแล้วครับ นี่อ้อยกำลังสวยกำลังงามเลยเนี่ยขึ้นเต็มที่เลยนะครับอ้อย โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องน้ำเยอะด้วย น้ำก็เยอะครับเต็มสระปีเลย ไปดูกัน ว่าเยอะขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดู นะครับ มาโอ้โหไม่ได้ดูไม่ได้เดินมาหลายวัน เต็มขอบสระแล้วครับ นี่ โอ้ อือหื นี่ยังไม่ถึงหน้าฝนเต็มที่นะ เต็มปรีแล้วเนี่ย โอ้โห นู่นโอ้โหปลายังอยู่ปลายังอยู่ โอ้ อ้อยกำลังงามเลยได้น้ำ กำลังงามเลย โอ้โอเคเลย อ่ะ บรรยากาศหลังบ้านเหมือนมีที่อื่นนอกจากที่ตรงนี้แหละเดินมาถ่ายเรื่อย นะครับ ตามภาษาคนแก่ อือตรงนี้มีการดักลอบดักทรายไหม มีไหมไม่มี อืมไม่มีนะ ไม่มี มีไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีครับ โอ้มีเอง มีการดักอยู่ อ้าว ต้นกล้วยตรงนี้ล้มเหรอ อืม มันล้มยังไงเนี่ยโอ้ย ตกเครือด้วย โอ้ยเสียดายเลย โอ้ยมาดูต้น กล้วยโอ้ยนี่ไงล้มเลย ไม่มีไอ้นี่ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยกำลังตกเครือใหม่ๆเลย นู่น โอ้โห จะรอดไหมนุ่น ล้มปังยางเลย โอ้ย มีทางเดียวคือ ต้องขุดดิน อืมเอาดินมาปกอืม โอ้ยกำลังจะออกเครือ เดี๋ยวขุดตรงนี้ไปปลูกตรงนู้น ไม่ได้เอามีดมา โอ้ได้ อืม อืม ได้ไปปลูกแล้วเป็นเป็นกล้วยพนมนะครับ ไป โอเค อ่ะล้มก็ไม่รู้จะทำยังไง ล้มใส่ต้นอ้อยด้วย เอาโอเคเพื่อนๆได้แค่นี้แล้วครับนี่ กล้วยพนมกล้วยพนมในต้นนี้แหละ ขายท้องปางงางเลย กำลังตกเครือด้วย โอ้ย สวัสดีนะครับ มาปล่อยปลา ฉลาดหนึ่งตัววันนี้กล้วยพนมกลับหนึ่งต้นนี่ <laughs> ดึงออกมาจากแม่เมื่อกี้แม่มันล้มปางงางเลยออกลูกแล้วก็ล้มเลยเป็นเป็นกล้วยพนมนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปปลูกข้างบ้านไปปลูกตรงนี้ หน้าบ้าน โอเคสวัสดีครับ